สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน อัปเดตหน้างานวันนี้ครับ หมดดินก็พอครับ หยุดสงกรานต์ครับทีนี้ ใกล้จะหมดแล้วครับ วันนี้น่าจะเสร็จ เที่ยงครับ เป็นเวลาเที่ยงพอดี เล็กๆนี่ ก็หาตังค์ได้เหมือนกันครับ สำหรับใครที่อยากจะเริ่มธุรกิจใหม่ก็อย่าเพิ่งเล่นใหญ่ก็ได้ครับ เอาเท่านี้ก่อนก็ได้ครับ น้ำมันก็ไม่เปลือง ถังละ ประมาณถังละเจ็ดร้อยครับ ถังละหกร้อยกว่าครับ เพราะว่ามันไม่เต็ม ดูดออกจากถังใหญ่ครับ กะเอาประมาณถังหกร้อยกว่าบาท ถังแดงครับ ตั้งสองถังครับ น้ำมันเตือน เติมใส่สองถัง นี่วันที่สองครับ ยังไม่ได้เติมครับ เมื่อวานก็ทำงานทั้งวัน ติดเครื่องไว้ตลอดยี่สิบสี่เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ตลอดยี่สิบสี่ทั้งวันครับ ตลอดทั้งวัน รถดำไม่มาก็ติดเครื่องเปิดแอร์ไว้อย่างนั้นนะครับ ตักได้วันละห้าสิบเที่ยวก็อยู่ได้แล้วครับ วันนี้น่าจะได้อยู่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบก็ได้ครับพูดถึงว่าห้าสิบเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว รถขนาดนี้ น้ำมันพันหนึ่ง ตีไปเลยครับพันหนึ่งถ้าเต็มเต็มวัน แบบทำหกโมงเช้าเลิกหกโมงเย็นอย่างเงี้ยเนี่ย ถ้าได้ถ้าทำหกโมงเช้าเลิกหกโมงเย็นนะเจ็ดสิบเที่ยวไม่ไม่ขาดครับ อย่าลืมกด เข้ามารับชมกัน ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ทางช่องด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า